ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมนายทรงศักดิ์ ทองศรีในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับซึ่งได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรี ให้เป็นผู้เสนอร่างพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นฉบับที่พศนะครับต่อวุฒิสภาเพื่อพิจารณาความเห็นชอบนะครับก็โดยหลักการและผลตามที่ท่านเลขาธิการวุฒิสภาได้ให้ความกรุณาเสนอที่ประชุมแล้วนะครับ ผมขออนุญาตมี ประเด็นเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ท่านสมาชิกทั้งหลายได้รับทราบนะครับว่าในร่างพระราชบัญญัติ การเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นนั้นนะครับตามที่ ได้ผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่ 2-3 เนี่ย เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2568 นะครับมีประเด็นอยู่ 3 ประเด็นด้วยกันนะครับที่อยู่ในร่างตามที่ เดี๋ยวท่าน ในที่ประชุมได้มีโอกาสได้พิจารณาต่อไปนะครับประเด็นที่ 1 เป็นเรื่องของอายุของผู้สมัคร และวุฒิการศึกษานะครับผู้สมัครรับการเลือกตั้งต้องมีอายุไม่ ต่ำกว่า 25 ปี นับแต่วันเลือกตั้งเว้นแต่กฎหมาย จัดตั้งองค์กรปกครองท้องถิ่นจะกำหนดเป็นอย่างอื่นนะครับ ผู้สมัครต้องสำเร็จการศึกษาดังนี้นะครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่ต่ำกว่าอนุปริญญาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือเทียบเท่า นายกเทศมนตรีไม่ต่ำกว่าอนุปริญญาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือเทียบเท่า นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม่ต่ำกว่ามัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหรือนายกเมืองพัทยา ให้เป็นไปตามกฎหมายจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2. การปรับให้สอดคล้องตามรัฐธรรมนูญ ให้ยกเลิกมาตรา ใน วงเล็บ 3ของมาตรา 50 แห่งพระราชบัญญัติ การเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 และให้มีการแก้ไขดังต่อไปนี้วงเล็บ 3 เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์ หรือสื่อมวลชนใดๆ ที่ยังคงมีการดำเนินการกิจการดังกล่าว ให้ยกเลิกมาตรา ให้ยกเลิกความในวงเล็บ 21 ของมาตรา 50 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 ซึ่งเป็นบทบัญญัติที่กำหนด เกี่ยวกับบุคคล ผู้มีลักษณะ ดังต่อไปนี้เป็นบุคคลต้องห้าม มิให้ใช้สิทธิสมัครรับการเลือกตั้ง โดยวงเล็บ 21 เคยถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งและยังไม่พ้น 5 ปีนับแต่ วันที่พ้นจากการถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งจนถึงวันเลือกตั้ง 3. การตรวจสอบการใช้สิทธิเลือกตั้ง ให้ยกเลิกความในมาตรา ตามวรรค 1และวรรค 2ของมาตรา 52 พระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 โดยเมื่อผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองท้องถิ่น ได้รับใบสมัครแล้วให้ตรวจสอบดังนี้ กรณีไม่ครบถ้วนหรือผู้ นั้นถูกจำกัดสิทธิสมัครรับการเลือกตั้งให้คืนเอกสารในทันที กรณีครบถ้วนและผู้นั้นไม่ถูกจำกัดสิทธิรับสมัครการเลือกตั้งให้ออกเอกสารการรับสมัครนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานถึงท่านสมาชิกนะครับในประเด็นของร่างพระราชบัญญัตินะครับที่ ประชุมจะมีการพิจารณาต่อไปนะครับนั่นก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ จำเป็นต้องตราพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับผมจึงขอให้ที่ประชุมวุฒิสภาแห่งนี้ได้โปรดพิจารณาให้ความเห็นชอบต่อร่างพระราชบัญญัตินี้ต่อไปครับขอบคุณครับ